ด้วยพระปรีชาสามารถ พระวิสัยทัศน์กว้างไกล และพระวิริยะอุตสาหะ ในศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ก่อกำเนิดเป็นพระปณิธานอันแน่วแน่ ในการวางรากฐานการดำเนินงานด้านต่างๆ ที่จะยกระดับการแพทย์และวิทยาศาสตร์สุขภาพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนไทยในทุกถิ่นฐานอย่างยั่งยืน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดตั้งขึ้นเป็นสถาบันอุดมศึกษาในกำกับของรัฐ ตามพระราชบัญญัติราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ พุทธศักราช 2559 เป็นสถาบันการศึกษาวิจัยด้านสุขภาพ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีการแพทย์ การสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อม และเป็นสถาบันการแพทย์ชั้นนำของภูมิภาค ที่ให้บริการสุขภาพด้วยความเสมอภาค ภายใต้ปรัชญาเป็นเลิศเพื่อทุกชีวิต โดยมีโครงสร้างเพื่อดำเนินงานตามพันธกิจประกอบด้วย สำนักประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงตระหนักถึงความยากลำบากของผู้ป่วยโรคมะเร็ง ที่ไม่สามารถเข้าถึงเภสัชภัณฑ์ประสิทธิภาพสูง จึงทรงมีพระดำริให้จัดตั้ง โรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริ เพื่อให้เป็นโรงงานต้นแบบในการพัฒนาเภสัชภัณฑ์สำหรับผู้ป่วยมะเร็งให้ต่อเนื่องสมบูรณ์ ต่อยอดนำงานวิจัยเข้าสู่กระบวนการผลิตที่สามารถนำมาใช้กับผู้ป่วยได้ เพื่อให้ประเทศไทยสามารถผลิตเภสัชภัณฑ์ประสิทธิภาพสูงสำหรับรักษาโรคมะเร็งใช้ได้ด้วยตนเอง เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ป่วยด้วยโรคมะเร็ง ให้สามารถเข้าถึงกลุ่มยารักษามะเร็งประสิทธิภาพสูงได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ศูนย์บำบัดรักษาโปรตอนคาร์บอนแห่งชาติศรีสว่างควัฒน์ เป็นโครงการในพระดำริที่ทรงมุ่งหวังให้เกิดการบูรณาการและการพัฒนาศักยภาพการรักษาโรคมะเร็งในประเทศไทย เพื่อขับเคลื่อนพัฒนาสู่การเป็น Medical Hub ด้านการรักษาโรคมะเร็งในภูมิภาคอาเซียน โรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมาน สถานพยาบาลสัตว์เล็กที่ทรงโปรดให้จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นโรงพยาบาลสัตว์ตัวอย่าง ให้บริการโดยสัตวแพทย์ที่มีความรู้ความชำนาญด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยมาตรฐานสากล ตลอดจนเป็นแหล่งศึกษาวิจัยทางสัตวบริบาล รวมทั้งดำเนินภารกิจออกหน่วยสัตวแพทย์พระราชทาน เพื่อให้บริการตรวจสุขภาพของสุนัขและแมวในชุมชน เพื่อส่งเสริมโครงการ สัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้าของรัฐบาล ศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดนครชัยบุรินทร์สร้างขึ้นเพื่อสนองพระปณิธานในการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งมีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบตามมาตรฐานสถานพักพิงสุนัขระดับสากลที่ใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รองรับสุนัขในกลุ่มจังหวัดนครชัยบุรินทร์ได้แก่ นครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และสุรินทร์ โดยมีสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมาน ร่วมให้การตรวจรักษาและวินิจฉัยโรคสุนัข หอศิลป์พิมานทิพย์จัดสร้างขึ้นเพื่อน้อมเกล้า เป็นสถานที่รวบรวมผลงานวิทยานิพนธ์ภาพวาดฝีพระหัตถ์ชุด หลากลายหลายชีวิต ที่ทรงอยากแบ่งปันความสุขให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทย ผ่านศิลปะที่พระองค์ได้ทรงสร้างสรรค์ขึ้น ภายในหอศิลป์ยังได้จัดแสดงนิทรรศการเรื่องราวพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรี และห้องจัดแสดงเลโก้ ที่ทรงใช้เวลาว่างฝึกสมาธิต่อตัวเลโก้ทุกชิ้นด้วยพระองค์เอง รวมถึงร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ระลึกในพระดำริ โดยเปิดให้ประชาชนเข้าชมได้ทุกวัน สำนักพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ การผสานความร่วมมือพัฒนาโครงการเพื่อสร้างต้นแบบผลิตภัณฑ์ หรือระบบการให้บริการ เช่น การพัฒนาระบบดูแลผู้สูงอายุร่วมกับ SCG การพัฒนานวัตกรรมการใช้ความเย็นทางการแพทย์ ร่วมกับปตท.เป็นต้น จัดตั้งสถาบันวิจัยยาธรรมชาติไทยจีน โดยเน้นการพัฒนาระบบมาตรฐาน และการดำเนินธุรกิจตามหลักการกิจการเพื่อสังคม พัฒนาอุทยานวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม โดยเฉพาะทางด้านการแพทย์และสาธารณสุข ตั้งอยู่ภายในพื้นที่พระตำหนักพิมานมาศ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ สถาบันการศึกษาระดับมหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เปิดการเรียนการสอนใน 3 สาขาวิชาชีพ คือ สาขาพิษวิทยาสิ่งแวดล้อม สาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพประยุกต์ และสาขาเคมีชีวภาพ ซึ่งเป็นสาขาที่ขาดแคลนและจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ เป็นสถาบันการศึกษาวิจัย และสถาบันการแพทย์ชั้นนำของภูมิภาค ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนทั้งในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และหลักสูตรระยะสั้น ประกอบด้วย 4 คณะ คณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข คณะพยาบาลศาสตร์ คณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพ คณะสัตวแพทยศาสตร์และสัตววิทยาประยุกต์ คณะแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข ผลิตแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ในสาขาที่เป็นที่ต้องการของประเทศ หลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรใหม่ พุทธศักราช 2563 หลักสูตร 7 ปี 2 ปริญญาหลักสูตรแรกของประเทศไทย ที่จัดตั้งขึ้นจากพระปณิธาน ในสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่จะทรงยกระดับการเรียนการสอนแพทย์สู่มาตรฐานสากล เพื่อการผลิตบัณฑิตแพทย์ที่มีศักยภาพขั้นสูง โดยได้เสด็จสร้างความร่วมมือกับมหาวิทยาลัย UCL สหราชอาณาจักรด้วยพระองค์เอง เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการพัฒนาหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตแนวใหม่ที่เหมาะสมและสอดคล้องกับพระปณิธาน พร้อมโอกาสเข้าร่วมทำงานวิจัยที่มหาวิทยาลัย UCL สหราชอาณาจักร โดยนักศึกษาจะได้รับปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิต จากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และ IBSC จากมหาวิทยาลัย UCL สหราชอาณาจักร หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์ข้อมูลสุขภาพ โดยร่วมมือกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี หลักสูตรแรกของประเทศไทย ที่มุ่งเตรียมพร้อมบุคลากรของประเทศ ให้มีทักษะความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี และเข้าใจโลกของการแพทย์ เพื่อรวบรวมข้อมูลอย่างเป็นระบบ และคิดหาคำตอบแบบดิจิทัล หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาฟิสิกส์การแพทย์ ผลิตนักฟิสิกส์การแพทย์ที่มีความรู้ ความสามารถด้านการปฏิบัติการทางคลินิกในงานด้านรังสีวิทยา ที่นำความรู้และกระบวนการทางฟิสิกส์และการคำนวณ มาประยุกต์ใช้ในการตรวจวินิจฉัย และรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็ง ให้มีความถูกต้อง แม่นยำ และปลอดภัย คณะพยาบาลศาสตร์ ผลิตพยาบาลวิชาชีพที่มีคุณภาพมาตรฐานในระดับสากล และเป็นศูนย์การศึกษาต่อเนื่อง สาขาพยาบาลศาสตร์ด้านสุขภาพของประเทศ โดยเปิดรับนักศึกษารุ่นแรกในปีการศึกษา 2560 และจัดการเรียนการสอนโดยเน้นการปฏิบัติในห้องปฏิบัติการเสมือนจริงโรงพยาบาลและในชุมชน ในปีการศึกษา 2563 คณะพยาบาลศาสตร์ได้เปิดหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล การดูแลผู้สูงอายุหลักสูตร 1 ปี และหลักสูตรประกาศนียบัตรพนักงานผู้ช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุหลักสูตร 6 เดือน เพื่อตอบสนองสังคมผู้สูงอายุและนโยบายของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม นอกจากนี้ได้เสนอชุดโครงการวิจัยที่ครอบคลุมการดูแลประชาชนทุกช่วงวัย รวมทั้งการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้และบริการสุขภาพในชุมชนเขตหลักสี่ ซึ่งโครงการดังกล่าวจะเป็นต้นแบบให้นักศึกษาจากทุกคณะวิชาได้ศึกษาร่วมกันจากการปฏิบัติจริงในชุมชนและโครงการจิตอาสาพัฒนาสังคมเพื่ออบรมพัฒนาความรู้และทักษะการกู้ชีพ การปฐมพยาบาลให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน คณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพ มีวิสัยทัศน์ที่จะเป็นบ้านแห่งการเรียนรู้และเป็นแหล่งบ่มเพาะบุคลากร มุ่งเน้นการสร้างคนเพื่อสร้างชาติในสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์และสุขภาพที่ขาดแคลน แบ่งการเรียนการสอนเป็น 5 โรงเรียน โรงเรียนรังสีเทคนิค มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้และทักษะวิชาชีพรังสีเทคนิค เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาระบบสาธารณสุขของประเทศ ด้วยปัจจุบันการสร้างภาพทางการแพทย์มีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมากในการช่วยแพทย์วินิจฉัยและรักษาโรคในผู้ป่วย ส่งผลให้บุคลากรด้านรังสีวิทยาเป็นที่ต้องการ และถือเป็นวิชาชีพที่ขาดแคลนในประเทศไทย โรงเรียนนักอัลตราซาวด์ทางการแพทย์ สถาบันแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย โดยความร่วมมือกับ Monash University ประเทศออสเตรเลีย มุ่งผลิตนักอัลตราซาวด์ที่มีความรู้ความสามารถ โดยมีหลักสูตรการฝึกอบรมระยะสั้นทางด้านอัลตราซาวด์ทางการแพทย์ และหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชา สัตภาพการแพทย์ โรงเรียนวิทยาศาสตร์การเคลื่อนไหวและสุขภาพ มุ่งสร้างบุคลากรที่เป็นทั้งนักวิชาการที่มีความรู้ และนักปฏิบัติการที่มีทักษะปฏิบัติ สามารถประยุกต์องค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์การเคลื่อนไหว และสุขภาพที่มีคุณภาพ ตอบโจทย์สังคมผู้สูงวัยของประเทศไทย โรงเรียนฉุกเฉินการแพทย์ ผลิตเจ้าหน้าที่ฉุกเฉิน และหน่วยกู้ภัยที่มีศักยภาพ พร้อมในการดูแลผู้ป่วยระหว่างที่นำส่งโรงพยาบาล โรงเรียนนวัตกรรมการบริหารจัดการสถานพยาบาล ที่จะมุ่งสร้างบุคลากรที่ช่วยในการบริหารจัดการ และสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ในสถานพยาบาล ด้วยพระปณิธานที่ทรงมุ่งมั่นแก้ปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทย ตามแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียว หรือ One Health ได้แก่ สุขภาพคน สัตว์ และสิ่งแวดล้อม เพื่อความมั่นคงทางสุขภาพของประชาชนชาวไทย คณะสัตวแพทยศาสตร์ และสัตววิทยาประยุกต์ จึงได้จัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2563 เพื่อผลิตบัณฑิตสัตวแพทย์ที่สามารถปฏิบัติงานร่วมกับสาขาวิชาชีพอื่นๆได้เป็นอย่างดี รวมทั้งทรงมีพระดำริให้จัดตั้งโรงพยาบาลสัตว์ศรีสว่างควัฒน์วิทยาเขตเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์พนารักษ์ที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ให้บริการทางการแพทย์ด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัยตามมาตรฐานสากล สนับสนุนการวิจัยและการศึกษาในหลักสูตรต่างๆ ด้วยพระปณิธานอันแน่วแน่ที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งสู่การสร้างมาตรฐานการรักษาโรคมะเร็งด้วยบุคลากร ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ผสานกับเทคโนโลยีการรักษาที่ทันสมัย และริเริ่มนวัตกรรมการตรวจวินิจฉัยขั้นสูง ทรงจัดตั้งศูนย์ไซโคลตรอนและเพทสแกนแห่งชาติ ด้วยเล็งเห็นถึงความสำคัญและเทคโนโลยีการสร้างภาพในระดับโมเลกุลทางเวชศาสตร์นิวเคลียร์ เพื่อประสิทธิภาพในการรักษาที่ดีที่สุด โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้พัฒนาต่อยอดการให้บริการทางการแพทย์ที่ครอบคลุม ด้วยศูนย์ความเป็นเลิศด้านต่างๆ อาทิ ศูนย์หัวใจและหลอดเลือด ศูนย์ศัลยกรรมกระดูกและข้อ ศูนย์ภาพวินิจฉัยและร่วมรักษาเพื่อปวงชน เป็นต้น ก้าวข้ามขีดจำกัดการรักษาด้วยการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมการรักษาขั้นสูง เพื่อเพิ่มโอกาสในการรักษาให้ดียิ่งขึ้น จากก้าวแรกจนถึงปัจจุบันบนเส้นทางแห่งการพัฒนา เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยทั้งประเทศ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดสร้างโรงพยาบาลส่วนต่อขยาย และพระราชทานนามศูนย์การแพทย์แห่งใหม่นี้ว่า ภัทรมหาราชานุสรณ์อันมีความหมายว่า ที่ระลึกถึงพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่ง เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย ตลอดระยะเวลาแห่งการครองสิริราชสมบัติ ศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์จะเป็นสถาบันการแพทย์แห่งใหม่ของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขนาด 400 เตียง และอาคารการเรียนการสอนของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ โดยมุ่งหวังให้สถาบันการแพทย์แห่งนี้เป็นสถานพยาบาลของรัฐขนาดใหญ่ และวิทยาลัยแพทย์ เพื่อพัฒนา ค้นคว้าวิจัย สร้างองค์ความรู้ สร้างแพทย์และบุคลากรในด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ พร้อมทั้งช่วยเหลือประชาชนไทยให้ได้รับการรักษาพยาบาลที่มีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม สืบสานพระปณิธานในสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เพื่อบริการมวลมนุษยชาติอย่างยั่งยืน